การจัดตั้งศูนย์ประสานงานการเลือกตั้งขององค์การบริหารส่วนตำบล สวัสดีทุกท่านนะครับ ในคลิปนี้นะครับเราจะมาพูดถึงศูนย์ประสานงานการเลือกตั้งกันนะครับ ซึ่งตามพระราชบัญญัติการเลือกตั้ง สมาชิกสภาท้องถิ่นหรือผู้บริหารท้องถิ่นมาตรา 30 และระเบียบคณะกรรมการการเลือกตั้ง ว่าด้วยการเลือกตั้งสมาชิกสภาท้องถิ่นหรือผู้บริหารท้องถิ่น ในข้อ 10 เขากำหนดเอาไว้นะครับว่า ก่อนครบวาระการดำรงตำแหน่ง หรือกรณีที่ต้องมีการเลือกตั้งเพราะเหตุอื่นใดนอกจากครบวาระ ให้ผู้อำนวยการการเลือกตั้งประจำองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น จัดตั้งศูนย์ประสานงานการเลือกตั้งขึ้น โดยมอบหมายให้ข้าราชการ พนักงานส่วนท้องถิ่น ลูกจ้าง องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น ช่วยเหลือและอำนวยความสะดวกในการปฏิบัติหน้าที่ของผู้อำนวยการการเลือกตั้งประจำองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น และคณะกรรมการการเลือกตั้งประจำองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น เพื่อประสานงานกับสำนักงานคณะกรรมการการเลือกตั้งประจำจังหวัด และหน่วยงานที่เกี่ยวข้องให้การจัดการเลือกตั้งเนี่ยเป็นไปด้วยความเรียบร้อยนะครับ